ประมาณจักรถบ่มี ไปลงได้จักรถกะมาฮะ
อ๋อไหนแล้วนะเข้าไปได้
อืม ถมพื้นบ่
แม่นเอาเขาคนเพื่อน
เออ แล่นเอา
เราหมูถามเสียเสียก็โอ้ยงานหัวหน้าเพิ่น
อืม ข่อยว่าข่อยสิย้ายกองทรายไปหั่นอ้าย ดันปรับใหม่ คันว่านี่นั่นทางหน้าเป็นหม้องจอดจังซี้นะเนาะ
ครับ แม่นแล้วก็มาหลัง
เออ ขี้ทรายมันผัดยามนั่นบัดเทื่อมันแห้งมามันไงเข้าเรือนเพิ่นน่ะนะ
น้อยสิโคตรเยอะเราร้อยหนึ่ง
<laughs>
เราร้อยเอา
อ้าวดีกว่าบ่ได้พอได้เติมกัน
เอาว่าเลยเจ้าน้ำไห้น้ำหน้าเขาจะ หน้าเละหน้าดำ
อืม แล้วล่ะบ่
แล้วแหละ
ดำคือหว่าน
ดำ
คือบ่หว่านเอา
บ่เคยเห็นเคยเห็นปีหนึ่งอะว่ามันเอาหญ้าบ่ได้
อืม ข้อยก็บ่ได้คือกันแหละแต่ว่าหากไคแหน่อยู่ได้ลงไปเบิ่งอยู่บ่เข้าในนาน่ะ ขาดแต่น้ำน้ำบ่มี
โอ้น้องสาวเนี่ยบ่มี
บ่น้ำหนองสาบ่มีเลยสิซื้อปลามาปล่อยยังบ่ได้ซื้อ
อ๋อ โอ้ยน้องสาว
อาศัยแต่น้ำฝนคันฝนบ่ตกก็แล้วโลด มะม่วงอยากไปเอาโลดเด้อ
โอ้ยไหนเบิ่งหนังเรื่องนี้มันมีซื่อๆ
<laughs> นี่
ก็พื้นอยู่นี่ เราว่าก็ว่าหนาวมัน โอ้ย